ลูกเต้าสิบวชว่าติ บวชมันบ่ได้หยังดอกเสียเวลาทำมาหากินตระกูลข่อยรวยบ่รวยย้อนบวชดอกรวยจะได้เฮ็ดบุญ รวยจะหาเก็บอัฐิ สุขจังมีขี้ที่จังยั่งเด้ข่อยถึงจันว่าลูกเต้าบวชเป็นพระเป็นจัวเป็นเลี้ยงงัวอยู่คือเดิมข่อยสิมีทางช่วยได้ยินบ่ได้ ได้ยินบ่
เอาจังสี่สานะพอเศรษฐี
ว่าจังไดก็
คือว่าหน้าของข่อยขายได้อยู่วาง 3,000 นี่แหละพอ เจ้าก็เพิ่มมาอีก 2,000 ก็แล้วกัน ก็เป็นหน้าเจ้าพ่อเศรษฐีตัว
โอ้ หน้าคือสนามบิน
จ้า
น้ำบัตรกระต่ายน้อยนะ โอ้ยเอาที่ว่าจำนองไปว่าหน้าเป็นคนสะอ่อนดอก
ที่เอาหน้าที่จับอยู่หันน้ำพ่อเศรษฐีขายเพิ่นปีนี้
จ้า
เอาเว้ากับเพิ่นเพิ่นสิโอเคว่าจังไดแม่ก็ลองเว้าชัดๆให้เพิ่นฟังเบิ่ง
ฟังเด้อท่านผู้ขาสิเว้าสู่ฟังเนี่ยพอ
ว่ามึงว่า
นี่ บัด นี้ นะ ในตอนนี้ เมื่อนั้นมารดา ไทย นะ หน้าตา ไหล พอ อยากห้องให้หายตัว โอ้ยน้อ ดวงเอ้ย นอดวง ดวงของเฮา โพดนอที่รายได้ดวงมายิ่งกว่าที่ มาสงสารหลาย ลูกของเมีย ผู้เพศมอง เมียนี่มองบ่อยทางที่ต้อยเรียนอตนเจ้า นะ มีแต่เงามีแต่เต่า ปาดไปเผานั้นจากที่ ลูกแม่ วาสนาเมบ่มีสิ่งที่ว่า นอกบาดไปบ่สมมงสดเลือนลาง นะเป็นน้ำบุญอดีตราแต่ปรากฏบ่นำแปลงกับจึงแท้ เป็นจึงทับได้ขับขันน้อ นอตาตึง ยา จนมาเกิดคนเปลี่ยนยามถูกมา เกิดคนเลว ยามมือโลกเกิดคน ลำ วาสนานั่งตกตามหาผู้ทุกข์หาผู้โอบจากคนบางกะบอกเกิน พอปานว่า ยามนอนเปียบ่มีผู้ที่คอยปลูกทุกแท่นอ บ่มีผัวซ้ำกว่าอีกทอง กิน ละคิดเห็นดี แต่คราวที่ ครั้งผัว เฮายังมี วันพี่น้องโลดกู ลัง เสียทางดอกทับยางโลดบ่อืดแต่ผู้ช่วยบาดสวยแล้วตัวตับมา ที่ราวัดเอ โอ้ นอลูกหลานฟังแม่ว่าก่อนดีคำแม่อยากทำแม่อยากคิดแม่อยากพูดแม่อยากแต่งแต่งใต้ตาก็ใจแก้ว แต่ว่าสิพา แม่สู่เรพาดูพาดันพาแม่ปากเด็กกะเตียว เงินคำเพียงดอกยางเดียวย้อนประขาดปิงโมนี่แล้วอันใบหน้าจังลาตี เพิ่นว่าอีกดอกกันนี้พอปานมาโต น้อยยากหมู จากลูกห่างหรือดอกลูกหมูจากลูกหัวเรือลูกเท้าโบราณเบาบ่ถึกไกล สำหรับปี นี้น้อ คอยเจ้า นี่บักไป ฮอดปีใหม่จังใจจาเด้อคำเด้อ อาบุญมาพระลามีจังบวชเทียนพอนอ เจ้า แม่นหมู่เข้าที่รุ่งเจ อย่าไปอายน้อเขาเด้อ เอามันเจ น้อขี้กลัวลูกแม่เอ้ พอยังน้ำกะใครตัวมีอย่างนี้ พอผู้เจ้ากะตายเมียน ดังที่ นั่นละนะ ดู ข้า ธีรวัตรเอ๋ย สำหรับตนแม่นี้อยากให้บวชพ่อตายลูกหลานอยากเห็นไทยผ่าเรื่องแค่ปีตายไม่เมียน ปีนี้งดไปก่อนเถอะลูกหลานเนาะปีหน้าจังบวชก็ได้เราลูกหลานแม่จนมาได้ดีลูกหลานธีรวัตร
บัดนี้